สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft EP เท่าไหร่นะเดม
แล้วก็ผมด้วย
EP
EP 4ครับ
ที่ 3 EP 3นะครับ เพราะว่าน้อง EP นี้น้องผมจะมาเล่นด้วย แต่ตอนนี้มันจะมืดแล้วต้องรีบหาขนแกะ เอามาทำเตียง
ซอมบี้จะมากินเรา
ชิบละ วิ่ง โอ้ย ตกถ้ำ ทุกคนช่วยด้วย ช่วยหาคนแก่หน่อย
ครับพี่ผมตกถ้ำ
พี่ขึ้นมาได้แล้วแต่หาคนแก่ไม่เจอ ตื้อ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 
ไอเกลตันนี่หว่า
EP นี้ก็ประมาณ2 นาทีเหมือนเดิม
โอ้ยโอ้ย ช่วยด้วยครับช่วยด้วย
ตอนนี้ เรากำลังวิ่งไปช่วยดีม
ช่วยด้วยครับ
หันส่วนดิ pickaxe นี้เขาแถมมาให้ฟรีเลยใช่ไหมล่ะ
ช่วยด้วยครับ
วิ่งหนีดิดีมหลัง creeper ดีมวิ่งก่อน อ้าว โอ้ยมันยิงกันเองไอ้ตั้นอะ แตก ช่วยด้วย
ช่วยผมด้วยครับช่วยด้วย
กำแพงบ้านเป็นรูแล้วเนี่ย
ช่วยด้วยไม่ไล่ตามผมดีช่วยด้วย
พี่ได้หมวก enchant กันไฟมา
ช่วยดูด้วย
วิ่งหนีไปสิ เดี๋ยวดิพี่ขอโยนหมวก แตก ดิมวิ่งหนีล่อมันไปไกลๆ เอามันดิ ดิมตี เออ วัวตายเลยเก็บดินเก็บดินไว้ด้วยเอาไปสร้างบ้านเก็บดิน ดิมเก็บดินเอาไว้เร็วเร็วรีบมาเข้าบ้านเร็ว
ได้เดียว
เข้าบ้านเร็วนี่ทางขึ้นเร็ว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  จะมาอยู่รวมกับพี่ทำไมอ่ะ เร็วเร็วเร็วขึ้นขุดไม่ได้ ขึ้นมาเร็วสิ เดินเดินปุ๊บปิดกำแพงบ้านโอเคมันมาไม่ได้แล้ว เกือบตายดีม เลือดพี่เหลือประมาณเยอะอยู่อะ
นี่เอาพี่ไป
เฮ้ยมีดาบดินด้วย ดีมมีอาวุธดินด้วยเก็บเอาไว้ที่เก็บเอาไว้ ดีมยังไม่ค่อยมีอาวุธอะไรโหดๆใช่ไหมล่ะ อ่ะเอาไป
pickaxe หนูด้วย
เอาไปทำอาวุธ พี่เก็บ pickaxe ดีมมาแล้ว อยู่ในตัวพี่อ่ะ pickaxe ดีมไม่ได้อยู่ในตัวพี่ เฮ้ยโดนระเบิดหายไปแล้ววะ
โดนระเบิดหาย
เดี๋ยวพี่หาให้
ไม้ stick มีปะ
มี
ขอหน่อย
เซียน
เอาเดียวพอ
เอาไปให้หมดเลย เอาไปครับ pickaxe อะไรของดีมก็ไม่รู้ทำไปเลย เพราะดินพี่เยอะ เราต้องกินซอยจุและ
เอ้า
เนื้อสดๆ
ทำไมหนูไม่ได้
กินไหมล่ะ หรือยังไม่หิว ซอยจู
กระจูมา
ซอยจุ <coughs> ตอนนี้นะครับ น้องผมกำลังคราฟอาวุธที่เป็นดินอยู่ ส่วนผมก็ EP นี้ให้5 นาทีไปเลยมันนานดีม EP นี้เอาเยอะๆไปเลยเนาะ เป็น EP พิเศษนิดนึง
ใช่ครับทุกคน
นี่กล่อง ดีมเอากล่องเก็บของ เก็บ
พี่เขาเรียกผมแล้ว
มีอะไรที่ไม่สำคัญก็เก็บไป ซึ่งพี่ได้ธนูมาใช้ด้วย ยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยดูดิ ยังใหม่นิดนึง
ดิมหนูลองไปขุดดินดู
มันพังง่ายปะ ขุดดิขุดหินขุดหินอุ้ยขุดเร็วขุดเร็วเดี๋ยวเอานี่เคลียร์ที่ ขุดลงไปขุดเลย ขุดลงไปสิ มันลืมมืดอีก
โคตรโหด
แล้วมันพังง่ายปะ เฮ้ยมันก็พังยากนะ โย
โคตรยาก
อยากดู damage ดาบดินว่ะ
มันง่ายอ่ะ มันบวกเยอะมาก พัง ไม่เหมือนเพชรเลย มันบวกพังเยอะมากตอนเนี้ย
Damage 3ในดาบดิน ดาบดิน damage 3แรงปะ ไม่แรงเนาะ
แป๊บเดียวมันเหลือเท่านี้แหละแดง
เฮ้ยแต่เราได้บล็อกมาตั้ง22เนี่ย ปั๊มไปปั๊มไปเดี๋ยวพี่ไปหาดินมาให้ หรือยังมีอีกดินในตัวเรา มีเพิ่มมาครับเพิ่ม พี่ใช้แรงงานดีมอยู่ครับ pickaxe เพิ่มซะ หรือไม้ stick ไม่พออีก
ไม่พอ
พี่ไปเก็บด้านนอกบ้านให้
เย้ เดี๋ยวหนูไปฆ่าซอมบี้มา ดิ้งไม่ดาบยัง เด้ง
อย่าลงไปที่บ้าน ลงไปที่บ้านซะ creeper ดีมดีมอย่ามา เจอธนูพี่ อุ้ย มาเป็น10เลย มาดิพี่จะล่อให้มันไปให้ไกลบ้านที่สุด อุ้ยเกือบตายโดน creeper ระเบิดตัวนึงแต่ไม่ตรงที่บ้าน ดีมเปิดทางขึ้นให้พี่หน่อย เร็ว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  เปิดเปิดเร็วเร็วเร็ว เปิด เปิด ตายเปิดทีเปิด พี่บอกแล้วให้เปิด อะไรเรา แล้วดีมจะโดดลงมาจากบ้านทำไม ระวัง creeper นะ นี่พี่เจอ creeper เลย ซอมบี้อีกเต็มเลยเว้ย เจอละ เก็บของ เออระเบิดเต็มพื้นมันรู้หมดเลยบ้านเรา ถือว่าดีนะ ดีกว่ามาก ดีมเข้าไปไม่ต้องมา เร็วดิ เปิดทางขึ้นดิ เนี่ย ทางขึ้นหายไปหมดแล้ว
ได้ลูกตาแมงมุม
ปิดทางขึ้นเลย ปิดทางขึ้น
ถ่ายคลิปยังอยู่หรือเปล่า
ถ่ายคลิปนี้บอกให้ถ่าย10 นาที
หลายนาทีเลย
เอาดีมเอาของในกล่องไป
เอาบักแล้ว
มีทั้งสติ๊กมีทั้งอะไรเอาไปให้หมด มีดินด้วยนะ มีแอปเปิล มีอะไรเต็มไปหมด ดิมจะตายปะ ถ้าพี่ก็ไม่ตาย
ถ้ามีคนคอมเมนต์บอกว่า20 นาที
นานดีพี่ขอดาบดินดีมนะ
ได้เลย
เดี๋ยวดีมก็ค้าใหม่เพราะพี่เอาสติ๊กมาให้ใหม่หมดแล้ว ดีม EP จะจบเพียงเท่านี้ไหม
ไม่ง่ายหรอก
ตอนหน่วงนิดหนึ่ง ก็จะจบเพียงจะ
กบป้อนอาหารกลมดิ๊ก กลมดิ๊กจะตายแล้ว กลมดิ๊กบอกเจ้าของไม่ดูแล
ดีม EP นี้ก็จะจบแต่เพียงเท่านี้กันนะครับ
No no no.